เลยโอ้ยน่ากินด้วยนะใส่ผักเยอะเลยดูอุย้ยทาไม่ทำเป็นล้ะลูกคนอะไรเก่งๆวันหลังทำให้แม่กินบ้างนะฮะ <laughs> อืะออร่อยใช่ไหม <laughs> <laughs> อร่อยละ่ะ ปิดไฟได้ล้ลูกไปทำอะไรอยู่พรุ่งนี้จะไปพรุ่งนี้จะไปเที่ยวไหนนี่จะไปไหนลูกอืม e r e going o a t h e n ที่ไหน t k a t u a l y I was n t s u r e อัไหเอ่ออะไรเล็กนี่แหละไซเล็กบ่ไปกี่วัน แล้วจะไม่คิดถึงแมมบอ่ะฮัลโหลวันจะดุยสวนการ์ด้นนงการ์ด้นนงแมนเดี e วลูกเดียวก่อนทีจอร์จภาษองกฤ e ไปให้แต่ดีสิมอทีติ can you get me a proper one these are antibacterial they're more expensive mm -hmm. well done the d-sim debar do you want to taste it finished thanks Do you want me to taste it feed me then is that a new spoon or not mm -hmm. if you want me to taste it go and get a new spoon i'm <laughs> Yeah. ประเทศกับเขาเตื้อแหลกคนทำไปพอคนซิ่มอร่อยไหมไหนดิว่าน่าจะทำตอนน่าจะถ่ายตอนทำด้วยเนาะมีดประคบมันเถอะเสียช้าปี่แนบกว่า ยอนไนชาบอีน้าปอนะอืมต้องถูไปถูมาเป็แตะแล้ววะเนาะวันนี้นะอือพอละเอาหมดนั่นแหละ ทิ้งพุทโอราเดมถ้าไม่ทำหมดก็ต้องเก็บไว้ทิ้งขยะทูแรงๆลูกทูเร็วๆด้วยทูให้บาดมือตัวเองนะให้ cut your finger off อ้าวเสร็จหรือยังอ้าวกี่อัน แค่นั่นแหละแค่นั่นแหละโอเคอันนี้นำมาหรือยังทิติ mm hmm. พอแล้วแค่นั้นแหละลูกไม่ต้องไปช็อปมันหรอกเดี๋ยวเร็วมันสายแล้วเนี่ยจะนายออกครอกแล้วเนี่ยเอ็กซ์ฟิซฟายแล้วเนี่ยเอาเหรอ สองสองเดี๋ยวไปคนขนาดนั้นติตีเทิร์นโอเวอร์เทิร์นโอเวอร์ดูุเดี๋ยวอุ้ยหอมหอมหอมมากเลย อย่าทำข้าวผัดอ๋อนั่นลงไปเลยแครอทลงไปเลยแคลอดที่เห็นอันใหญ่แครอทอันใหญ่มันนานสุกถ้าทำชิ้นเล็กๆมันก็สุกไรว

กสุแตฉันแม่ว่ากินนี่พีขไม่ค่อยกินอาหารนะลูก okay, อาชีกินนี่พี่เขาี a t f d เออไม่มกินเคียวมันไม่ินหลายอย่างน sure like. ันไม่มีลเล่เอะนะเดี๋ยวีไม่ซื้อลเล่เธอมาจะซื้อทำไมเคียวมไม่กินอ่า well, ีอ่มีเป็นนีสมันชอบ ราคาเหมือนราคาถูถ้ามันไม่กินก็ต้องเอาจิิงอยู่ดีบีนส like right? like ์ามเ็นไหนบุเนมเป็นแบบไหนลูกคเบรนส์ o ็น o ไนบ h นมเนแบไคยร์นมเป็นนบเบียนสา็ a ไหนบคเ o ยร์นส์ฟารมเนไหนรนามเปนไหคเอยีน่าร์มเนไหเยบนบ

ดีหน่อยสิไปินี่แม่ยายฉมาหากดีหน่อยไปเที่ยวีกินผักมันจะเป็นอะไรต้องกินนะแม่พี่อุตส่าห์ทำใกินใช่ไหมคุณพอเนี่ย ส,ส,สองคนสองคนมันจี <ihrem hn> ิมไหมน่ะต้องเลยสองคนนั่นอ่ะทูกถ้ามีพี่ิเว้นเว้นได้แค่ป่ะอะไรแค่ไม่ไหวจริงอาไทำกองมีไอด้ซอสยวอสินี้พีอยากลูก

แม่บอกให้มันเป็นก่อนอตรงไห้เป็นป็นก่อนเออถ้ามันเยอะก็ใส่เยอะนิดนึงถ้ามันน้อยก็ใส่น้อยข้าใจไม่ลูกถ้ามันแฮมมอลิ์ you have to put ม right right. อลลี่ดิบมออีไรามอรล์ไรถ้ามันลิบบิบิทไร y ีีะนะคะ a v e to put too much นันแหละนั้นก่อน

ใส่อะไรอีกใส่ซอสอีกไหมปนมอสซอสเอากินนั่นเนี่ยใส่แล้วพอแล้วใช่ไหมซอสเซิร์ฟ

เม่จริงเดี๋ยคุบลอลเอาลงมาแล้วป่ะไม่เอาคุณบอลจะเอาที่เดียวสวยก็ไว้สมอต้องไปหาหมอแล้วเนี่ยใช่ไหมจ๊ะฉันจะพาแมาจะไปหาหมอดอ่เ้วมเป็นไรถึงจะซิแม่จูแค่นี้ finish then yeah เราไม่เทําทำให้ข้ากินหรอโอ้โเฮียสะเฮียาสมาสทิ้ขยะหนอเอาไว้นั่นแหละแม่เก็บแม่จะทำกับข้าให้เลยจี เอาช้อนให้แม่ทิวด้วยลูกช้อนไปแซบนำกันค่ะยูฟูดที่จียู <c oughs> have to eat in the food in the morning drink. อร่อยไหมชิมดูสิมวดูจะสก้ากินสักวันิที อร่อยไหมเหมือนเม,มื่อคืนนี่ไหมไม่ใช่มากินชิลุกอร่อยมากค่ะอร่อยมากค่ะฝีมือแมทธิวฝีมือไหมแมทธิวทจะมจฝีมือก็ต้อง ือ <c oughs> ทีค่ะทำ้าครั้งเดียวก็ทำเป็นแล้วหรอย้อนนี่เมีกวนทามันยูแค่ด้วยนะเมื่อคืนนี้เจ๊กากินข้าวหรือ่าไ่้กนล่าส n i ่ h t เด่นอนซีอิอีเรดวยออือม p i e c e of b four pieces of bacon, like the ones, and, um, pieces like thinner the egg. and ก่อนที่แม่จะลงมาล่ะ before I come downstairs mm hmm. okay ไป,ไปเที่ยวกว่อนนะคะวันนี้จะไปเที่ยวค่ะไวันนี้จะไปเที่ยวค่ะวันนี้จะไปเที่ยวค่ะเจอกันวันจันทร์ค่ะเจอกันวันจันทร์ค่ะโอเคกลับกลับมาวันจันทร์ใช่ไหมตอนบ่ายโอเคบายบายยิ้มด้วยโอเค